อืม สู้ๆทำได้อยู่แล้วลูก ผ่านมาจนวิที่สิบเอ็ดแล้ว
คุณแก้ร้อง ยานไม่หายเลยครับ
ร้องเป็นคำว่าอะไรดี แต่พอมันมันเป็นหลบแล้วมันก็เลยดูไม่ล็อกอ่ะ
ใช่
มันต้องสาดเต็มๆอ่ะ ร้องดังๆลูกเสียงเนี้ยเอาเต็ปเนี้ยเฮ้อ เมื่อกี้เรานี้ใช่ไหม
มัน ต่ำก็คุมยาก
อืม
<laughs>
โน้ตแรกถึงไหมโน้ตแรกถึงไหม
ไปไม่ได้
เออ